ก็ขึ้นมอตโต้ว่า วันนี้แย่อัจฉริยาเนี่ยกูจะคุยเรื่องเธอพอดีเลย นะกูจะคุยเรื่องคุณอัจฉริยาพอดีเลย นะครับต้นสวัสดีครับเนาะ ก็ ที่ครูพูดอะครับว่าวันนี้แย่ มันไม่ได้แปลว่าก้าวต่อไปต้องแย่ครับ ก็เลยอยาก หยิบเรื่องนี้มาเล่าให้ฟัง นะครับ กันสวัสดีครับ พี่กันก็ทักเข้ามานะครับ ก็นี่ลูกศิษย์ครูที่อยู่พัทยาวันนั้นก็มานั่งคุยกันบนดาดฟ้า ก็เข้ามาดูด้วยนะครับ ครูก็อาจจะพูดไม่ได้เยอะหรอกครับแต่ว่า ภาพค้างครับ เฮ้ยตัวเองไปอยู่ที่ Wi-Fi ดีๆนิดนึง เนาะ ก็ถ้าค้างอาจจะมาจาก Wi-Fi ครู อันนั้นเป็นเหตุผลข้อที่หนึ่ง แล้วก็อาจจะเป็นจาก Wi-Fi ของเธอด้วยนะครับก็อาจจะลอง refresh ดูครับเรื่องเหล่านี้ครูก็ไม่เก่งมาก แต่ว่าก็พอทิมไปทิมมา เดี๋ยวมันก็จะเจอเองเนาะ แต่ถ้าเสียงไม่ชัดก็บอก ครูด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์เข้ามาส่งหัวใจมาบ้างอะไรมาบ้างครับ วันนี้ครับครูก็ จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรเยอะเลยนะครับ แต่เพียงแค่มีความรู้สึกว่า คนเราจะไปต่อได้หรือไม่เนี่ย มันไม่ได้มีอะไรมากกว่าสิ่งที่อยู่ในนี้เลยนะครูก๊อฟสวัสดีครับ นะ ให้อย่างนี้ก็ได้แปล <laughs> ก็อันนี้คนกันเองหมดเลย <laughs> ครูนั่งอยู่ที่ดาดฟ้า 7D Academy นะครับคุณบัณฑิตสวัสดีครับ ก็อย่างที่ครูบอกครับพอดีครูก็เจอพี่อัจฉริยา นะครับ ลูกศิษย์ครู รุ่นที่แล้วอัญชันสวัสดีครับ ก็อัจฉริยาเนี่ย ก็ทำงานมาตั้ง16ปี เธอก็จบปริญญาโท จบปริญญาตรีสายอะไรครูลืมไปละ แต่ท้ายที่สุดนะครับ16ปี16ปีแห่งการงาน เนาะ มันก็ทำให้เธอได้กลายเป็น ผู้บริหารของโรงแรม5ดาว ซึ่ง เป็นเชนต่างประเทศสวัสดีครับคิม นะครับสุพนิษฐ์สวัสดีครับอัญชันสวัสดีค่ะ แต่แล้วอะครับจริงๆแล้วเนี่ยคนเราจะ เจอปัญหามากปัญหาน้อยครูคิดว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยภายใน และก็ปัจจัยภายนอก ของพี่รีอะครับก็เจอปัจจัยภายนอก เพราะเหตุผลว่าธุรกิจโรงแรม ชูเกียรติสวัสดีครับ เข้าไปตอบคอมเมนต์ในกลุ่มที่ครูตั้งใหม่ด้วยที่ชวนพวกเราเข้าไปตั้งหลายคนน่ะเนาะ นะ เพราะฉะนั้นนะครับครูคิดว่า คนเราจะสำเร็จ หรือล้มเหลว มันก็มาจากหลายสิ่ง แต่สิ่งแรกที่เราเจอปัญหาเราก็จะเจอปัญหาจากปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายนอกคืออะไรครับคือสังคม คือเศรษฐกิจ เนาะคือวิกฤต อันเหล่านี้ครับมันก็มีอยู่แล้ว ซึ่งใครก็ต้องเจอ เนาะ เศรษฐกิจไม่ดี สำหรับบางกลุ่ม แต่มันก็ดีสำหรับบางคนที่มีความรู้ที่ถึงพร้อม พี่รีก็ทำงานโรงแรมมาตั้ง16ปีกลายเป็นผู้หญิงที่เงินเดือน6หลัก แต่แล้ววันหนึ่งวิกฤตซึ่งเป็นปัจจัยภายนอกเนี่ย ทำให้โรงแรมที่เป็นเชน5ดาวจากต่างประเทศนะครับ ก็ไปต่อไม่ได้ พอธุรกิจไปต่อไม่ได้ก็ทำไงอะครับเขาก็เลิกออฟพนักงาน พี่รี16ปีแห่งการงาน เนาะ ก็ทุ่มเทเพื่อสำนักงานเพื่อบริษัทเพื่องาน service ฝึกอบรมจนกระทั่งกลายเป็นผู้บริหาร นะครับแล้วธุรกิจที่ทำอยู่ เขา lay off เขาไม่จ้างเราต่อเพราะเขาก็ไม่มีเงินเหมือนกัน เขาก็เจอวิกฤตเหมือนกัน นะครับ อันนี้ครับปัญหาของเจ้าของธุรกิจก็เรื่องนึง ปัญหาของพี่รีคืออะไรครับเขา lay off โชคดีอะครับ <coughs> เมื่อพี่รีเขาเป็นพนักงาน เขาก็ ยังอดออมเก็บเงินไปลงทุนทำบ้านให้คนเช่าอยู่บ้าง แต่วันที่ถูก lay off รายได้จากค่าเช่า รายได้จากอสังหาที่ตัวเองทำมันก็ได้น้อยกว่าเดิมเป็นสิบสิบเท่าอะครับก็เขาเงินเดือน6หลัก แต่ก็ได้รายได้จากอสังหาเพียงแค่5หลัก ถ้าเราคิดแบบนี้อะครับเราก็ได้คิดถึงคนที่เป็นปราชญ์ด้านการเงินหลายคนที่เขาบอกว่า อย่าฝาก อะไรนะอย่าเอาไข่ใส่ในตะกร้าใบเดียวบ้างอะไรบ้าง ซึ่งยิ่งพูดมันก็ยิ่งถูกอีกครับ เนาะ ยิ่งพูดมันก็ยิ่งถูกเพราะถ้าเรามีรายได้ทางเดียว หรือเราฝากความหวังไว้กับ ตะกร้าใบเดียว มันก็มีโอกาสที่จะเกิดอันตรายกับเราพี่รีเจออันตรายเมื่อวันที่ถูกเลิกออฟ เนาะ แต่โชคดีที่เขามีรายได้มาหล่อเลี้ยงบ้าง แล้วจะไปยังไงต่อ เพราะว่าก็ยัง เพิ่งวัยไม่เท่าไหร่เองอะนะ วัย40ต้นๆน่ะ ถูกออกจากงานแล้วมันจะไปยังไงต่อ อายุ40 45จะเป็นไง50จะเป็นยังไง55จะเป็นยังไง60จะเป็นยังไง ครูก็ถือว่าโชคดีครับได้มาเจอพี่รีและครูก็จะได้นำเสนอ ให้พี่รีสร้าง แบรนด์ขึ้นมา โดยครูเล่าเรื่อง KOL เล่าเรื่องการทำเงินนับล้านจากงานที่รู้ เล่าเรื่อง Digital Asset เล่าหลายเรื่องมากครับแต่ว่าเผอิญว่าพี่รีก็อาจจะอยู่ในโลกเดิมๆไม่เคยเจอโลกใหม่ ครูก็บอกพี่รีเพียงแค่ว่าเฮ้ยเอลี ก็ไม่ต้องรีบอะลูก Direction สำคัญกว่า Speed ขอให้เราไปให้ถูกทาง เพราะฉะนั้นวันนี้ครับครูก็แนะนำพี่รีให้ลุกขึ้นไปสร้างเพจ มอบความรู้ให้กับผู้คนก่อน ตัวเองมีความรู้เรื่อง service ตัวเองมีความรู้เรื่องงานบริการ แต่งานบริการเดิมตัวเองก็ทำในโรงแรม แต่ธุรกิจอะไรล่ะครับที่ต้องการการบริการ เพราะถ้าเกิดว่าลูกค้าพึงพอใจ ธุรกิจนั้นก็สามารถมีรายได้เป็นร้อยๆเท่า ทำสปาถ้าบริการดี ทำบ้านจัดสรรถ้าบริการดี ทำรับเหมาก่อสร้างอะไรก็ตามครับถ้าบริการดีเนี่ยสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าได้อะครับมันก็จะเติบโตเป็นร้อยเท่า พี่รีเชื่อครูครับก็ลุกขึ้นมาสร้างเพจ และสิ่งแรกที่พี่รีทำก็ลุกขึ้นมาเขียนหนังสือ เพราะครูก็บอกเสมอว่า ถ้าวันหนึ่งมีเซเลบหลายคนมาจัดหลักสูตรออนไลน์ แล้วก็วันที่เขาจะตัดสินใจจ่ายเงินไปเรียนกับคนคนนั้นนะครับ ถ้าโค้ชคนแรกมีชื่อบนปกหนังสือจำหน่ายทั่วประเทศ กับอีกคนใครก็ไม่รู้มาทำคอนเทนต์แล้วก็โพสต์และขายคอร์สเขาจะเลือกใคร พี่รีเข้าใจครับพี่รีก็ไม่ได้รีบ ก็เลยลุกขึ้นมาเขียนหนังสือ นะครูไม่ได้ลุกขึ้นมาไลฟ์เพื่อมาขายคอร์สมาเขียนหนังสือ แต่ครูก็อยากจะเล่าเพียงแค่ว่า วันที่เราแย่ เราจะตั้งสติยังไงและเราจะไปต่อได้ยังไง นะครับเพราะฉะนั้นพี่รีอะครับเขาก็ถูก lay off จากมนุษย์เงินเดือน6หลัก แล้วเขาก็มาตั้งสติสร้างแบรนด์เริ่มต้นโดยการเขียนหนังสือ วันหนึ่งเขาจะกลับไปเป็นทำอีบุ๊กทำ QR Code Book ทำหลักสูตรสอนออนไลน์กลายเป็น consult ซึ่งครูก็มั่นใจว่า จากองค์ความรู้ที่เรามีกันทุกคนนะครับ วันหนึ่งเราก็จะมีรายได้มากกว่าเดิม นะครับหวัดดีครับคุณภัทรชัยครับ ครูก๊อฟก็หวัดดีครับคุณขวัญสุดาหวัดดีครูทักไม่เก่งอะเนาะแต่ว่าครูไลฟ์สดที่เพจครูม็อกเนี่ย แฟนคลับก็ไม่ได้เยอะมากครับก็ ถ้าชอบก็แชร์ละกันถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้อง แต่ถ้าครูไลฟ์ที่แฟนเพจเอาแปะเมื่อไหร่เนี่ยอู้คนดูกันเป็นล้านนะไม่เป็นไรอันนี้ก็ถือว่าคนวงในกันก็แล้วกัน นะ ก็เล่าเรื่องพี่รีให้ฟัง ว่านั่นแหละครับเริ่มต้นจากการสร้างแบรนด์ ไม่ต้องไป speed อะไรเยอะ direction ให้ถูกทิศ แล้วก็นับ1นับ2นับ3นับ4ก้าวไปเรื่อยๆการที่เราเป็นคนตัวจริง เรารู้จริง เรามีหัวใจของเราที่จริงจัง เราก็จะเป็นคนที่ สำเร็จได้ เหมือนพี่ปาล์มอะครับปัญชรัตน์ก็ดูอยู่ วันแรกที่พี่ปาล์มลุกขึ้นมาสร้างแบรนด์ก็มีแค่0ไลค์อะครับ ทุกคนเริ่มต้นที่0ไลค์เหมือนกันหมดเลย แต่ถามว่าวันที่พี่ปาล์มมีวันนี้มีหนังสือจำหน่ายทั่วประเทศ มีหลักสูตรระดับ VIP ที่คนต้องจองคิว มี VIP Coaching Group ที่ต้องลงทะเบียนล่วงหน้า เพราะอะไรครับเพราะพี่ปาล์มชัดเจนในตัวเอง แล้วก็ก้าวย่าง อย่างถูกทิศ speed ก็สำคัญบ้างไม่สำคัญบ้างแต่ถามว่าถ้าเราทำตอนที่มันร้อนมันก็อาจจะลำบาก เพราะฉะนั้นที่ครูไลฟ์วันนี้ครับ ครูก็เพียงแค่อยากจะยกตัวอย่างว่า วันนี้ถ้าคุณเจอเรื่องแย่ๆก็ขอให้มีสติ แล้วกลับมารวบรวมว่าในหัวใจในตัวตนเรามีอะไร แล้วก็ใช้ digital asset สาธิตสวัสดีครับ คุณอิกยูสวัสดีค่ะนะครับ ลุกขึ้นแบ่งปันความรู้ลุกขึ้นให้ ลุกขึ้นให้อะครับ แล้วถ้าเกิดสิ่งที่เราให้ด้วยหัวใจเราเขาได้ประโยชน์เขาก็จะติดตามเราเขาก็จะ follow เรา ถ้าวันนี้คุณแย่ลุกขึ้นมาทำแบบที่ครูว่า Digital Asset โลกของบริษัทกูและข้าพเจ้าจำกัด แบบที่ครูบอก มันจะทำให้ชีวิตเราไปต่อได้ แล้วก็ scale up ได้เป็นร้อยๆเท่าด้วยครูบอกเลย นะครับ วันนี้ก็ลุกขึ้นมาเล่าสำหรับคนที่ไม่มีวิกฤต ก็ต้องเตรียมพร้อม คนที่มีวิกฤต ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีสติ มีสติแล้วทำไงต่อครับ ก็มองหาโอกาส การมองหาโอกาสเราอยู่ในโลกเดิมๆเราอาจจะมองไม่เห็นเยอะก็เล่นเฟซก็ส่องดู เพราะฉะนั้นคนเราถ้าเห็นโอกาส เราก็ไปดูว่า คนอื่นที่เขาสำเร็จ เขาก้าวไปสู่โอกาสนั้นได้อย่างไร พอเรารู้เส้นทางของคนสำเร็จ เราก็ เรียนรู้จากเขาอะครับ เพราะว่าเราเรียนรู้จากความล้มเหลวของตัวเองอะมันเจ็บปวด นะครับถ้าเราเห็นว่าพี่คนนั้นก็สำเร็จแล้วเขาทำแบบนี้นะ พี่คนนั้นสำเร็จแล้วเขาก็ทำแบบนี้นะ โอเค เราก็กลับมาปรับปรุงตัวเองว่าแล้วเราจะทำแบบไหนล่ะ นะครับแล้วก็เริ่มต้นนับหนึ่ง ครูลุกขึ้นมาไลฟ์สดเพื่อจะบอกว่าต่อให้คุณวันนี้เจอเรื่องที่แย่ๆครูบอกเลยครับว่าไม่ได้แปลว่ามันแย่ มันไม่ได้แปลว่าก้าวต่อไปของเราจะเป็นขาลง ขอเรามีสมาธิ มีเป้าหมายเรียนรู้จากคนสำเร็จแล้วก็ไปต่อ นับหนึ่งให้ได้ นับหนึ่ง นับหนึ่งให้ได้ ครูยืนยันว่าถ้าคุณนับหนึ่งได้ก้าวที่สองก้าวที่สามก้าวที่สี่ก้าวที่ห้าก็จะตามมานะครับ เนาะวันนี้ก็น่าจะได้ มีสาระหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้ามีก็แชร์กันด้วยครูไม่ได้ลุกขึ้นมาขายคอร์สแต่ครูต้องการกอด ลูกศิษย์ครูทุกคน เพราะครูรู้ว่าคนที่ดูครูอยู่ก็เป็นคนวงในครับ ครูก็มีกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ครับที่ครูแชร์ไปแต่ถ้าได้ดูก็น่าจะรู้ว่าตอนนี้ครูกำลังทำโปรเจกต์อะไร ก็ไปตามดูนะครับ ครูทำทุกอย่างครับที่คนที่ ใส่ใจติดตาม จะได้ประโยชน์ ก็วันนี้ขอบคุณมากไลฟ์ไม่นานครับคุณต้นสวัสดีครับต้นบอกว่าขอบคุณเนาะเฮ้ยพี่ต้น มันเด็กเก่งมากลูก ก็สู้ๆนะครับแล้วก็มาเจอครูมาเป็นคนสำเร็จ เพื่อเป็นตัวอย่างให้คนอื่นก้าวเดิน ครูพี่ม็อกสร้างนักเขียน อาชีพไหนก็เป็นนักเขียนได้ เพราะครูมั่นใจว่าคนที่เขียนหนังสือได้คือคนสำเร็จ การทำธุรกิจหนังสือครูบอกเลยครับไม่ได้ทำให้คุณรวยไม่ได้ทำให้ครูรวย แต่ทำให้ครูไปต่อได้เพราะครูเชื่อว่าคนที่ถ้าครูปั้นใครและลุกขึ้นมาเป็นไอดอล เป็นไฟฉายส่องทางให้คนอื่นได้ ครูมีความสุขและโลกนี้ก็เจริญ ก็ทำแค่นี้เองครับไม่ได้คิดอะไรเยอะ ขอให้ทุกคนมีหัวใจแบบนี้ แล้วชีวิตเราก็จะดี Direction สำคัญกว่า Speed วันนี้ที่คุณแย่ไม่ได้แปลว่าพรุ่งนี้จะเป็นขาลง ตั้งสติ แล้วก็นับหนึ่งให้ได้ แล้วก็แบ่งปันด้วยหัวใจของเรา เนาะ โอเคครับรักทุกคน ขอบคุณครับสวัสดีครับ